ซิลอาฟาเคโตกลีเอโดที่นำผลงานบางส่วนของเขามาจัดแสดงในเมืองไทยเป็นครั้งแรก โดยมีผลงานภาพถ่ายอย่างภาพกระดูกนำโชค ที่เขาได้นำกระดูกไก่และกระดูกนก มาถ่ายทอดผ่านเลนส์กล้อง โดยใช้เทคนิคของฟิล์มอินฟราเรดสีสันสดใส บวกกับเทคนิคพิเศษจากคอมพิวเตอร์ ที่ช่วยให้สภาพวัสดุที่ดูแข็งกระด้าง กลายเป็นภาพเชิงนามธรรมที่สวยสดงดงามค่ะ ไม่เพียงเท่านั้นศิลปินท่านนี้ยังนำถุงกาแฟเหลือใช้มาเย็บติดกัน จากนั้นลงสีน้ำที่ให้ความรู้สึกเบาสบาย จนกลายเป็นงานศิลปะที่แสดงออกถึงความเรียบง่ายแต่มีรสนิยม
That these materials are not traditional art materials. Normally you don't use paper filters. Normally you don't photograph chicken bones. But I thought that these were things from everyday life that could work.
สำหรับใครที่สนใจงานศิลปะแนว Visual Art ของศิลปินชื่อดังชาวบราซิลท่านนี้ ก็สามารถไปได้ที่ Budget Living Bangkok ซอยทองหล่อ 25 จนถึงวันที่ 17 เมษายนนี้ค่ะ จุฑาทิพย์ ภักดีกุล รายงาน
เราไปอัปเดตผลงานของพระเอกตลอดกาลคนนี้นะครับหนุ่มติ๊กเจษฎาภรณ์ผลดีครับซึ่งกำลังจะมีละครเรื่องวนิดากับทางช่อง 3 ครับ
ห่างหายจากการรับงานโฆษณาไปนานกว่า 1 ปีเต็มนะครับล่าสุดพระเอกตลอดกาลอย่างหนุ่มติ๊กเจษฎาภรณ์ผลดี ก็ขอรับหน้าที่เป็น brand ambassador คนล่าสุด ให้กับกาแฟกระป๋องเบอร์ดี้เพียวแบ็คที่หยิบเอาไลฟ์สไตล์ของหนุ่มชีพจรรองเท้าอย่างพี่ติ๊กออกมาเป็นตัวขาย งานนี้นอกจาก job จะรัดตัวแล้วนะครับคิวถ่ายละครก็กำลังงวดเข้ามาเต็มที่เพราะล่าสุดผู้จัดอย่างพี่ดาไทยรัฐจากละครเรื่องวนิดา ก็สั่งตรงขอคิวพระเอกสุดฮอตคนนี้เตรียมปิดกล้องละครจ่อคิวเอาใจแฟนๆช่อง 3 แล้วล่ะครับ
พี่ดาก็ส่งสัญญาณมาว่า พี่อยากจะเร่งให้ถ่ายเสร็จเร็วๆแล้วนะเพื่อที่จะได้ ฉายกันสักทีหนึ่งเพราะว่า คือผมเองเนี่ยครับพอเวลาเราได้มีโอกาสไปเจอคนนู้นคนนี้เขาก็รอที่จะดูละครเราเพราะว่าเขาไม่มีโอกาสได้ดูละครเรามา3 ปีแล้วแล้วก็โอเค3 ปีที่หายไปกับละครวนิดาผมว่า ก็เต็มที่เราทุกคนก็คาดหวังเลยว่า จะ เหมือนกับทุกๆเรื่องที่ผ่านมาที่จะดูแล้วแบบ สนุกนะไม่ผิดหวังที่รอติ๊กครับผม
สำหรับละครรักโรแมนติกเรื่องวนิดานะครับตอนนี้ถ่ายทำไปได้มากกว่า 70% แล้วและคาดว่าน่าจะเข้าฉายให้คอละครได้ชมกันเร็วๆนี้ครับ เฉลิมพล ภูลสวัสดิ์รายงาน
ส่วนข่าวนี้นะคะ คุณโสภิดาค่ะ ผู้สื่อข่าวนะคะ พาไปชมบรรยากาศคอนเสิร์ต Show King M Bangkok ค่ะ ซึ่งก็เป็นการรวบรวมกลุ่มศิลปินจากเกาหลีเยอะที่สุดเลยนะคะ
แม้สถานการณ์บ้านเมืองจะร้อนระอุแค่ไหน แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อ 19 กลุ่มศิลปินเกาหลีที่บินตรงมาสร้างความบันเทิงให้กับแฟนๆ ชาวไทย ในคอนเสิร์ต Show King M Bangkok ซึ่งก็ได้เนรมิตสนามราชมังคลากีฬาสถานกลายเป็นเวทีคอนเสิร์ตขนาดยักษ์ค่ะ งานนี้ผู้จัดก็ทุ่มงบกว่า 50 ล้านบาท ซึ่งถือเป็นครั้งแรกในเมืองไทยที่รวมศิลปินเกาหลีทั้งเดี่ยวและกลุ่ม บนเวทีคอนเสิร์ตไว้มากที่สุดถึง 19 กลุ่ม รวมเกือบ100ชีวิต ทั้งวง 2PM 2AM Brown Eyed Girl U-Kiss Kara CN Blue T-ara และ Supernova ท่ามกลางแฟนคลับ K-POP ชาวไทยนับพัน ที่มาเกาะติดขอบเวทีตั้งแต่ช่วงบ่ายแบบไม่หวั่นสถานการณ์ทางการเมืองใดๆค่ะ
내가 너의 손잡아줄게.